เพาะพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมเหรอครับลุง นี่ครับเพาะพันธุ์น้ำหอมก็คือเริ่มแรกเราจะผ่า ผ่าหัวมันออกก่อนใช่ไหมครับ
ใช่
อ๋อ
ถ้าไม่ผ่า หน่อมันจะไม่โต
อ๋อมันจะแทงเร็วเหรอครับ ดนดนขนาดไหนมันจะแทงออกมาครับ
เดือนกว่า
หนึ่งเดือนกว่าอืมการเลือกที่จะเอามาทำเป็นพันธุ์นี่ก็ต้องเลือกแบบไหน
แก่
แก่แก่แล้วก็ยังไงต่อครับ
ก็แก่จัดนี่แหละ
แก่จัดเลยใช่ไหมครับอืมนี่ก็คือขั้นตอนนะครับ
ครับ
หลังจากนั้นเราเขาจะเอาไปทำยังไงต่อครับ
ไปวางให้มัน ให้มันหงายอย่างนี้
อ๋อวางให้มันหงาย
ครับ
อ๋อวางในดินเลยนะครับ
ครับแล้วก็เอา ใบไม้อะไรก็ได้
อ๋อเอาใบไม้อะไรมาก็ได้
ครับ
ครับอันนี้ก็คือลุงเขากำลัง
บางบางเจ้าเขาก็เอาใยมะพร้าวใส่
ทำการ อ๋อใยมะพร้าวใส่
เอาแกบก็ได้วางข้างๆ
ครับอ่ะ ครับเดี๋ยวเราจะพามาชมสวนลุงนะครับที่เพิ่นทำการขยายพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนะครับเนี่ยครับก็จะเป็นสวนผลไม้นะครับขาย ขายพันธุ์พันธุ์พันธุ์ไม้ต่างๆนะครับนี่ครับ ก็จะมีทุเรียนนะครับ ทุเรียนแล้วก็จะมี พันธุ์มะพร้าวน้ำหอมนี่ครับ อย่างตรงนี้นี่คือเป็นพันธุ์มะพร้าวน้ำหอมพันธุ์อะไรครับลุง
น้ำหอม
น้ำหอมธรรมดาที่ครับ
ครับน้ำหอมใบเตย
อ๋อน้ำหอมใบเตยนะครับ อันนี้ก็คือราคาเท่าไหร่ครับลุง
ร้อยยี่สิบบาท
ร้อยยี่สิบบาทนะครับท่านผู้ชมครับฟอร์มนี้เรากว่าจะได้ฟอร์มขนาดนี้อายุมันประมาณเท่าไหร่ครับ
ปีกว่า
หนึ่งปีกว่า เราปลูกมะพร้าวนี่กว่ามันจะออกลูกนี่มันใช้ระยะเวลานานขนาดไหน
สามปีครับ
สามปีนะครับท่านผู้ชมเลี้ยงดีๆสามปี
เลี้ยงดีๆสามปีไม่ใช่ปลูกทิ้งแล้วไม่ไม่ไม่ได้
อืม อ๋อก็คือ
ต้องดูแลเต็มที่สามปี
ดูแลเต็มที่ปุ๋ยปุ๋ยที่จะให้นี่คือให้ยังไงถ้าให้มันมันโตออกมาอย่างเงี้ย
สามปี ก็ให้ไปเรื่อยๆนะครับครับบอกไม่ได้ว่าจะให้ยังไงนะ
ให้ไปเรื่อย อืมบอกไม่ได้ถ้าเกิดว่ามัน
มันแล้วแต่เจ้า
โต อ๋อถ้าเกิดว่ามันเริ่มติดผลเนี่ยเราจะให้ปุ๋ยสูตรเคมีเป็นสูตรไหนได้
สิบห้าสิบห้าก็ได้
อ๋อไซส์สิบห้าสิบห้า
ส่วนมากเขาจะใช้ถ้าภาคอีสานเขาใช้ใช้เกลือ
อ๋อใช้เกลือ
ครับ
เกลือมันช่วยอะไรในเรื่องของการให้ปุ๋ย
มะพร้าวมันพร้าวมันชอบเกลือชอบน้ำกร่อยนะ
อ๋อมะพร้าวชอบน้ำเกลือน้ำกร่อยๆมันจะทำให้ลูกดกกว่าเขาหรือรสหวาน
ใช่ใช่ลูกดก
ลูกดกรสหวาน
ครับ
อ๋อก็คือเป็นสูตร
แม่
ใช้ปุ๋ยสูตรสิบห้าสิบห้าการให้น้ำเขาจะให้ยังไง ให้ตลอดทั้งวันวันวันละครั้ง
ไม่ บางวันก็โอ้ถ้าน้ำถ้าที่ดินมันอยู่ที่ดินถ้าดินมันชุ่มก็ต้องสองวันสามวันให้ทีหนึ่งนะ
อืมก็คือดูสภาพของดิน
มันไม่มันมันไม่มันไม่ชอบน้ำมากเท่าไหร่
ครับ
มะพร้าว
อ๋อมะพร้าวไม่ชอบน้ำมาก
ครับ
นี่ก็คือการปลูกมะพร้าวน้ำหอมเป็นเคล็ดลับของคุณลุงนะครับสวนคุณลุงเขาจะทำการ ขยายพันธุ์มีพันธุ์อะไรบ้างครับที่สวนลุงเป็นผลไม้เนี่ยครับ
โอ้มันหลายอย่าง
มีอย่างที่เห็นนี่ครับท่านผู้ชมก็จะมีเอ่อ
ทุเรียน
ทุเรียน นะครับมีทุเรียนแล้วก็มีมะม่วง นี่ถ้าเดี๋ยวพาดูพาไปดูมะม่วงก็จะมีมะม่วงพันธุ์อะไรบ้างนะครับ สวนของคุณลุง
มะม่วงมันมีมะม่วงไงนี่ น้ำดอกไม้
อันนี้ก็คือเป็นมะม่วง
โอ้ยสามฤดู
อันนี้สามฤดู แพงไหมครับ กิ่งพันธุ์เนี่ยครับ
เจ็ดสิบบาท
อ๋อเจ็ดสิบบาทนะครับ
อันนี้เขียวเสวย
เขียวเสวย เขียวเสวยนี่ครับท่านผู้ชมมันก็มีนะครับ ราคาเท่าไหร่ครับ เขียวเสวย
เจ็ดสิบบาทครับ
เจ็ดสิบเจ็ดสิบบาทหมดเลยป่ะครับ
รุ่นเล็ก
รุ่นเล็ก
เจ็ดสิบบาทใหญ่ขึ้นมาก็ตามตามราคา
อืม เป็น เป็นกิ่งพันธุ์ติดตาหรือทาบกิ่งหรือ
ภาพกิ่งภาพกิ่ง
เป็นทาบกิ่งหมดเลย การทาบกิ่งนี้จะทำให้ได้ต้นพันธุ์แข็งแรงเนาะใช่ไหมครับ แล้วก็
มันออกลูกเร็ว
ออกลูกเร็ว อ๋อ
เขาไม่ใช่ตอน
เขาจะไม่ใช้ตอน
มีแต่ทาบกิ่งกับเสียบยอด
มีแต่เทียบทาบกิ่งกับเสียบยอดนะครับ มีมะม่วงเขียวเสวย แล้วก็จะมี ตัวนี้ อันนี้ก็คือ
มะม่วงเหมือนกัน
มะม่วงเหมือนกัน ตัวนี้ก็คือน้ำดอกไม้
น้ำดอกไม้มัน
นะครับ แล้วก็จะมีละมุดด้วยเนาะ นี่ครับ ร้านของคุณลุงก็อยู่ตรงไหนครับ เส้น
บ้านศิวรักษ์
บ้านศรีวรักษ์ติด
หน้าโรงเรียนบ้านศิวรักษ์
หน้าโรงเรียนบ้านศรีวรักษ์เลยนะครับ เนี่ยครับ ติดถนนเลยนะครับ ถนนนี่ก็คืออันอันนี้ก็คือป้ายชุมชนบ้านศรีวรักษ์ติดถนนนะครับ ก็จะจำหน่ายในส่วนของ
ไม่อันนั้นศิวไล
อ๋อศรีวลัย
อันนี้ศิวรักษ์
อ๋อศรีวรักษ์วันนี้ศรีวรักษ์นะครับ ฝั่งตรงข้ามจะเป็น ศรีวลัยนะครับนี่ครับ ร้านก็จะขายในส่วนของต้นไม้พันไม้ นะครับ ก็สามารถที่จะนำไปปลูกในพื้นที่ที่ เป็นดินภูเขาไฟได้นะครับนี่ครับท่านผู้ชม ก็ทางเราอยู่ที่ตำบลสิอำเภอขุนหาญจังหวัดศรีสะเกษนะครับ ร้านคุณลุงก็จะทำการ ขยายพันธุ์กิ่งไม้นะครับ วันนี้เราได้ความรู้เยอะๆแยะเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาดู หมากหมากหมากเตี้ย
หมากด้วยหมาก หมากเตี้ย
ตอนตอนนี้คือกระแสมาแรงในส่วนของการปลูกหมากเตี้ย เพราะว่ามันให้ผลไวแม่นบ่ครับลุง นี่ครับหมาก
สามปีเหมือนกัน
สามปี อันนี้นี่เพาะมานานหรือยังครับ
นี่เดือนกว่าแล้ว
หนึ่งเดือนกว่านะครับท่านผู้ชมก็คือกำลังแทงยอดออกมา ก็คือช่วงนี้เขาจะฮิตในส่วนของหมากเตี้ยปลูก นิยมปลูกนะครับนี่ครับเขาเอาไปทำอะไรครับหมากเวลาเขาได้เป็นผลสุกๆส่วนมากพอลุงพอทราบไหมครับ
เขาจะไปไม่รู้เหมือนกันเขาเอาทำอะไร
อืมนี่ครับ อย่างถุงขนาดนี้ราคาเท่าไหร่ครับลุง
สิบบาทครับ
อ๋อต้นละสิบบาทถุงละสิบบาทเม็ดละสิบบาทถ้ามันงอกแล้วนะครับท่านผู้ชม นี่ครับก็หมากก็ถือว่า เป็นเป็นพืชเศรษฐกิจที่ปลูกแล้วมันกินยาวนะครับ สามปีหมากเหรอครับหรือเท่าไหร่
สามปี
อ๋อสามปีเท่ากับเท่ากับอ่า
เท่ากับมะพร้าว
มะพร้าว นี่ครับหมากก็คือเห็นคนเขาจะนิยมเอาไป
มะพร้าวมะม่วงสามปีหมด
อ๋อมะพร้าวมะม่วง ก็คือหมากก็คือนิยมเอาไปปลูกแถว โคกหนองนาเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมเห็นเขาเอาไปปลูกกัน นี่ก็คือบรรยากาศภายในร้าน นะครับสวยมากเลยนะครับนอกจากนี้ก็จะมีไม้ประดับ แล้วก็ ไม้ต่างๆเนี่ยก็มีมะละกอนะครับ
มีหลายอย่างบอกไม่ถูก
สวย มีหลายอย่างมากเลยนะครับ นี่ครับนี่ครับก็จะเป็น บรรยากาศหน้าร้านร้านของคุณลุงชื่อร้านอะไรครับ
อุไรพันไม้
อุไรพันไม้นะครับท่านผู้ชมก็จะมีไม้ พันไม้ต่างๆแล้วก็จะมี เกี่ยวกับนี่ครับมะเขือดอกไม้ พริกต่างๆเยอะมากเลยนะครับ วันนี้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานพาท่านผู้ชม มาชมที่สวน อุไรพันไม้นะครับแล้วก็จะมีมะม่วงพันแอปเปิลนะครับเยอะเลย นะครับวันนี้ ก็ได้พามาชมสวนของคุณลุงนะครับ นี่ครับสวยมากเลยนะครับ ก็วันนี้เดี๋ยวลุงพลจะเอา มะพร้าวไปทำการขยายพันธุ์นะครับวันนี้เราก็ได้ความรู้จาก คุณลุงนะครับเจ้าของ อสวน ครับอุไรพันไม้นะครับ ลุงครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับที่ให้ความรู้กับช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานนะครับพบกันใหม่ อี พี หน้าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe นะครับสวัสดีครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ให้ช่องธนวรรธน์เพื่อนเกษตรอีสานด้วยนะครับสำหรับการกดติดตามช่องผมนะครับกดที่รูปผมด้านตรงกลางนะครับเสื้อสีส้มกดติดตามได้เลยนะครับขอบคุณครับ